สวัสดีครับ สวัสดีกันเช้าวันใหม่วันเสาร์ ที่ 22นะ น่าจะ 22 เนาะ เสื้อตัวที่ใส่เมื่อวานครับ ไม่ต้องสงสัย เพราะใส่ขึ้นรถ ไปทำงานแล้วก็ถอด แค่นั้นครับ แล้วไปถึงที่ทำงานก็เปลี่ยนเสื้อตัวใหม่แล้ว ตอนเย็นก็ไม่ได้ใส่กลับมา ก็เลยขี้เกียจรื้อในกล่องข้างหลัง ก็เลยเอาตัวเดิมเลย เพราะว่าพาดไว้อยู่คอนโซล เนาะ ไม่ต้องสงสัยกัน กำลังเดินทางไปทำงานครับ ก็6 โมงเกือบ7 โมงครับดึงเวลาอยู่โมงนี่แหละ ออกไปก่อนครับ เราวิ่งทางเดิมครับผมผ่านพิทักษ์เนาะ ก็ วันนี้น่าจะได้มุงหลังคา หลังคาเสร็จก็เก็บตัดต้นไม้วันอาทิตย์ น่าจะเย็นๆบ่ายๆก็น่าจะกลับบ้านได้แล้ว เพราะว่าเดี๋ยวไปทำงานให้น้องมันอีกงานหนึ่งครับ ตอนแรกก็จะอยู่ช่วยยันวันพุธ เคลียร์ มีงานเพิ่มเติมนิดนึง แต่ว่าแกน่าจะทำคนเดียวหรือเอาทีมงานไปทำได้อยู่ ก็อยู่ช่วยแกก่อน แล้วอยากจะทิ้งไปแล้วครับ ทำด้วยกันมาแล้วจะทิ้งกันก่อนที่จะเสร็จก่อนที่จะเคลียร์ความสะอาดทำไอ้นี่ทุกอย่างมันก็ดูน่าเกลียดนะมันต้องเคลียร์พื้นที่เคลียร์อะไรพร้อมที่จะส่งงานทุกอย่าง จบ ถึงจะแยกย้ายกัน ก็อย่างว่าครับ ก็ไม่แจ้งล่วงหน้ามา บทจะเอาก็จะเอาเลย ไปติดช่างอื่นครับที่ทำงานมันก็ต้องจำเป็นต้องไปพี่เขาก็ โอเคถ้ามีธุระด่วนถ้าไปงานตัวเองรีบไปเลยไม่ต้องห่วงตรงนี้ พี่เขาก็โอเคอยู่ แต่เราอยากจะอยู่ช่วย พี่เขาให้มันเสร็จๆจบๆทุกอย่างเลยเคลียร์ไปทุกอย่างจะได้ ทำด้วยกันเสร็จก็เสร็จจบด้วยกัน เนาะ เอาไม่ว่ากันครับเอา ไปตามนั้นตามวิถีครับ ดูพระอาทิตย์ขึ้น ดวงเบ้อเร่อเลย เห็นบอเห็นบอเห็นไหมครับ ในหมู่บ้านนี้คือนะน่าจะเคยบอกไปแล้วครับเป็นที่ของวัดครับ ใครเข้ามาอยู่ก็ต้องแจ้งกรรมการหมู่บ้าน ให้รับรู้มาเช่ามาอยู่ซื้อขายกันได้ครับ อยู่ที่ราคาตกลงกัน แปลงละแสน 150,000 200,000แล้วแต่ที่ถมแล้วถ้ามีบ้านอยู่ก็ตามราคาครับตามสภาพ ล้านหนึ่ง2 ล้านบ้านดีบ้านสวยหน่อยบ้านไม่สวยไม่ดีก็ ราคาลดหลั่นลงมาครับผมแต่ถามว่าน่าอยู่ไหมน่าอยู่ครับ เพราะชุมชนนี้รู้สึกจะเป็นชุมชน ชุมชน มีแต่ช่างครับผู้รับเหมา ช่าง เยอะเลย ลูกบ้านมีดูเห็นรถวิ่งเข้าออกดูป้ายทะเบียนแล้ว หลายจังหวัดครับ สุรินทร์บุรีรัมย์ พิษณุโลกแพร่เชียงใหม่เชียงราย เพชรบูรณ์ อุดร ขอนแก่นมีหมดครับมาหมดน่าจะ รวมสายเหนือสายใต้ไม่เห็นเนาะ มีมาหมดทุกที่ครับผม ก็น่าอยู่ครับผมมัน เป็นถนนวนรอบบ้านได้ วิ่งไปแล้วก็วนออกมาได้ทุกซอยซอยมันจะเชื่อมหากันทุกซอยทุกซอยเข้าซอยไหนเลี้ยวออกไหนก็ได้ครับ อยู่ตรงนี้ก็คือตำบล หนองสามวังถ้าอ่านไม่ผิดถ้าจำไม่ผิดนะ หนองสามวัง อำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานีครับ คลอง12คลอง12อยู่ข้างๆโรงเรียนชุมชนประชาอะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้ว ป้ายอยู่ข้างหลังริ้วๆ เส้นนี้ก็จะวิ่งไปหาดคลอง11ไปคลอง10ไปอำเภอหนองเสือเนาะคลอง10คืออำเภอหนองเสือ ก็ผ่านหน้าบ้านพี่วิทย์เหมือนเดิมครับผมวิ่งเลียบคลองระพีพัฒน์ไปกับที่ วงแหวนวังน้อย ก็เข้าเหมือนเดิมครับไม่ได้ดูว่าพี่หลักกิโล ออกมาได้2 กิโลก็บวกเพิ่มเอาเนาะ ครับผมก็บรรยากาศตอนเช้านะเสียงฟู่ๆเสียงลมครับผมตอนเช้าเปิดลมไล่ออกหากินแล้ว ด้านข้างนาข้าวครับ นาข้าวกำลังจะได้เกี่ยวเลยเนี่ยน่าจะเกี่ยววันนี้หรือพรุ่งนี้เนี่ยน่าจะวันนี้นะข้าวแล้ว เหลืองหมดเลยครับแถวนี้ นาข้าวแปลงข้าวแปลงสวยด้วยครับ ยาวตามถนนแล้วก็ฝั่งโน้นก็สวนมะพร้าว โอ้เจ้าของที่นี้ยาวพื้นที่ยาวติดถนนอย่างนี้รวยเละเลย อีกไม่เกิน5 ปีครับแถวนี้ฟันธงเลยถ้าเศรษฐกิจดีนะ หมู่บ้านจัดสรรขึ้นเพียบ ครับผมก็ให้ดูรีวิวเส้นทางข้างทางไปแค่นี้ก่อนครับผมเดี๋ยว ขับรถแล้วครับ เดี๋ยวจะเข้าชุมชนแล้ว ก็จะประมาณนี้เนาะแล้วเขาเจอกันที่ ไม่ต้องบอกเจอกันที่หน้างาน <laughs> เดี๋ยวมีอะไรดีๆสวยๆได้ถ่ายให้ดูครับผม ครับก็คลอง11ครับผม เลี้ยวขวาที่รถกำลังออกมาก็คือ ไปวัดป่าคลอง11เนาะ เลี้ยวซ้ายไม่รู้ครับตรงไปคลอง10อำเภอหนองเสือ ครับผมเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายไปก็เป็นอำเภอหนองเสือเนาะ ก็อำเภอไม่ใหญ่ครับอำเภอเล็กๆซ้ายก็ไป ตามป้ายครับอำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรี แต่เราวิ่งไม่ถึงหนองแคครับ ตอนเช้ารถเยอะๆ เมื่อกี้แวะจอดซื้อไก่ย่างวิเชียรบุรีครับไม้เบ้อเร่อเลย เกิน3 ไม้ 50ด้วย โอ้โหจัดไปซะ ไม่ยั้งเลยครับวันนี้กึ๋น2ไม้ คอไม้หนึ่งข้าวเหนียว20 บาท70 บาทครับ อยู่ กินได้ยาวๆเลยวันนี้ วัวเกาครับแต่ชอบกินไก่ไม่รู้จะกินอะไรเนาะไก่ย่างง่ายที่สุดแล้วครับกับข้าว ออกจากบ้านพิทัศน์มาได้ประมาณ8 กิโลแล้วครับตอนนี้ อีกไม่กี่กิโลก็ถึงบ้านพิวิทย์ ก็ห่างกันมา10 กว่ากิโลเนาะ แต่ก็เหมือนใกล้ครับขับรถมาแป๊บเดียวเอง บ้านพิวิทย์นี่เลยปั๊มบางจากไปครับปั๊มพีทีแล้วก็ปั๊มบางจาก โอ้น้ำมันก็หมดพูดถึงปั๊ม เดี๋ยวเย็นค่อยเติมแล้วกันเนาะ นี่ครับ ครับก็จะถึงหน้าบ้านพิวิทย์แล้วเนาะประมาณ13 กิโลครับผมจากบ้านพิทัศน์มาบ้านพิวิทย์ เลยปั๊มบางจากไปนิดเดียวครับนี่ครับซอยข้างหน้าเลยที่เรา นี่จะมีตู้น้ำ2ตู้ข้างหน้านี่ครับซอยบ้านพิวิทย์ตรงมอไซค์เลยแวบเนี่ย13 กิโลครับ ก็แป๊บเดียวเนาะวิ่งมา ไปครับเดินทางกันต่อ
เช้ามาก็ได้เหงื่อเลยครับ ทำความสะอาด กวาดเหงื่อแตกซิกเลยยังไม่ได้เปลี่ยนเสื้อด้วย ก็เดี๋ยวรอแผ่นครับผมทำความสะอาดรอแผ่นเนาะเคลียร์พื้นที่เคลียร์อะไรเสร็จ ก็ รอแผ่นครับรอคนมาจริงช่วย8:30นะครับ ยังไม่เห็นมีใครมาเลย แผ่นก็ยังไม่มา ก็เดี๋ยวนะครับมาล้างหน้าก่อนครับผมล้างหน้าล้างมือก่อน เดี๋ยวเปลี่ยนเสื้อนั่งกินน้ำเย็นๆรอก่อนนะ ล้างหน้าเสร็จก็สดชื่นขึ้นมาหน่อยครับล้างหน้าล้างมือ ก็เหลือความสะอาดอีกก็เหลือน่าจะเห็นผอ.บอกว่าช่วยตัดต้นไทรเนาะก็น่าจะเป็นพรุ่งนี้ครับผม ตัดต้นไทรตัดกิ่งตัดอะไรเคลียร์พื้นที่ให้เรียบร้อยครับ ครับเสียงครับสียังไม่ได้เช็ดเลยครับสี ติดตามกระเบื้องก็เดี๋ยว ขึ้นหลังคาขึ้นอะไรเสร็จครับทีเดียว ทำทีเดียวจะได้รู้หน้างานทำตอนนี้ก็ ก้องแก้งแก้งทำไปวนไปวนมาอีกเนาะเอาทีเดียวให้มันจบเลย ตอนนี้ก็กวาดครับข้างหน้า แล้วก็เคลียร์พื้นที่ให้แล้ว กวาดแล้วครับเหลือแต่เศษ ฝุ่นเล็กๆครับ กวาดไม่ไหวแล้วครับทั้งหมดนี้ก็คือทั้ง นกทั้งรังนกทั้งอะไรด้วย ทั้งใบไม้เนาะมันร่วงมันก็ปลิวเข้ามาในลาน ของโดมอเนกประสงค์เนี่ยลานกีฬา ก็เคลียร์ได้เท่าที่เคลียร์ครับผมเดี๋ยวอีกหน่อยก็จะเอาเหล็กกองนี้กลับไปไว้ที่เดิมครับผมไม่ได้ใช้ครับแบกมาขัดทาสี เก็บไว้ที่เดิม ก็โน่นแหละครับหลังห้องน้ำนู่นสีชมพูนู่น นะครับก็จะ นี่ครับเดี๋ยวนั่งรอกินน้ำเดี๋ยวนั่งรอเขาเอาแผ่นมาส่งครับผมแผ่นมุงหลังคา วันนี้พี่น้อยก็ยังไม่เห็นมาเลยครับ 8:30แล้วหรือมาสายหรือยังไงไม่รู้ ไม่มีคนมายิงช่วยตายห่าเลย <laughs> ตายเลยไม่มีใครยิงช่วยเนี่ยทั้งขึ้นแผ่นทั้งยิง โอเคครับผมกินน้ำก่อนครับ วันนี้ มุงหลังคาใส่เสื้อแขนสั้น ทุกวันอยู่ในร่มใส่เสื้อแขนยาวแปลกก็ตอนนี้ก็ได้นิดนึงนะครับผมลงมากินน้ำกันครับร้อน 10:30 ครึ่งชั่วโมงหนึ่งได้ก็ หลายแผ่นครับ นี่ครับมุงมาได้ถึงนี้แล้ว1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 แผ่นแล้วไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆ มุงเสร็จก็ดูดีมี สกุลดุลชาติอยู่ เป๊ะ ร้อนมากครับตอนนี้ก็เหลืออยู่ประมาณสัก10 แผ่น ก็น่าจะเสร็จแล้วครับ เอาเลย โอ้ แดด เหงื่อท่วมเลยวันนี้ แสบไปหมดเลย ดู นั่งหอบเลย <laughs> นั่งหอบเลย ครับตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมทำหลังคาเนาะมุงหลังคา โอ้สุดยอดเลยครับร้อนมากแทบจะเป็นลมเลยครับสุดท้าย เสร็จเรียบร้อยพรุ่งนี้เคลียร์ อุปกรณ์ แล้วก็ น่าจะ ไม่มีอะไรแล้วครับ ทาแล้วเนาะ ร้อนมากวันนี้หมดน้ำ ขวดเท่าไหร่นี่ขวด600อ่ะ ขวด600มิลลิลิตร หมดไปขวดที่8ที่9เลยครับสปอนเซอร์อีก ตัวนี้เนาะ เดี๋ยวกรอกน้ำครับเดี๋ยวกลับกันหมดแล้วครับผมพี่เขาก็ไปงานไปเผาเขา เดี๋ยวพี่น้อยก็ไปแล้วเดี๋ยวผมไปครับตามไป ครับก็มา ถึงบ้านพี่ทัศน์แล้วครับผม จาก โรงเรียนมาถึงนี่ก็32 กิโลครึ่งพอดีเลยครับ เป๊ะเลย เดี๋ยวบันไดลงก่อนครับ32 กิโลครึ่งก็ไกลอยู่นะพูดถึงอะ ครับผมมาถึงแล้วก็จอดรถเรียบร้อยแล้วครับผมเดี๋ยวเอาบันไดลงแล้วก็นั่งพักผ่อนสักแป๊บหนึ่ง ก็สำหรับ EP นี้เนาะก็ให้ดูครับวันนี้ดูไม่ได้ใส่เสื้อแขนยาวด้วยครับวันนี้ทำงาน มันร้อนจัดร้อนจนปวดหัวแล้วครับตอนนี้ปวดหัวตึบๆเลย ช่วงเย็นๆมายิ่งช่วงบ่ายๆมายิ่งร้อนจัดเลยครับขนาดอยู่ในร่มด้วย ร่มต้นไม้ ก็ครับทำงานแต่ละวันก็เสร็จแล้วครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเคลียร์ความสะอาดอีกสักน่าจะครึ่งวันก็น่าจะเสร็จเนาะตัดต้นไทร ตัดออกกิ่งสองกิ่งนะครับตัดให้มันดูดีหน่อย ประมาณนั้นเนาะช่วยพี่ทัศน์เก็บของเก็บเหล็กเก็บอะไรเข้าที่เข้าทางแล้วก็เคลียร์ความสะอาดเคลียร์พื้นที่ ก็น่าจะเสร็จแล้วครับ ก็ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมเนาะก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจครับ ก็เจอกัน EP ต่อไปเนาะ สำหรับ EP นี้ก็ โชคดีมีความสุขครับผม สวัสดีครับ